แม่นบ่ปู่
มือเอื้อนไม่แค่หนึ่งห้าร้อยเก้าสิบแล้วลูก
เอาเอานี้ไปให้ปู่ดู
ปู่
เด้อ
ปู่คะเบิ่งอันนี้ดู
ปู่คะอันนี้
ปู่จ๋าดู
ตาม
ไหน
นี่ที่เนี่ยเนี่ย
สัญญา
ไปอีนางลาพ่อขึ้นมาเป็นใจย่านมาคักมาไงป่าที่เขาป่าที่เขาป่าที่ท้ายต้องมีรางวัลนะ
ค่ะ
คือเห็นคือกับของแท้คือหูจักคือหูจักคือ
ทำเครื่องทรงให้ใหม่ค่ะ
อืม
โอ้สวยงาม สวยงามคือคือถือว่าอารักษ์ที่ท่านลงมาจุติเนาะ
ครับผม
ลงมาจุติโลกมนุษย์อืมถึงเวลาจะได้เป็นภาพจำลองคนทำมากกับบุญร้ายขายง่าพ่อจะให้ อืมอ่า พ่อจะให้รางวัลนะ
ค่ะ
ให้รางวัลคนที่เห็ดแผ่นหนึ่งมากหรือว่า อืมมีเซนส์พิเศษ
สวยงามนะปู่
ปู่
เอาไปสิบเก้าบาท
ค่ะ
สิบเก้าบาท
ปู่
พอถือใหายชื่อเก่าแล้ว
ปู่คะ
อืมบาง
พอดีลูกไปคุยกับช่างปั้นหุ่นจำลองนี้เฉพาะขึ้นมาใหม่เลย
อืมอืมอืม
ไม่ได้เอาของใคร
โอ้
เอ่อเขาให้ราคาอะไรทุกอย่างหมดแล้วจะให้ลูกเข้ามาคุยกับแม่กับปู่วันไหนค่ะ
คุย เข้ามาคุยเลย เดี๋ยวพ่อจะบอก อืม
ค่ะ ก็คือปั้นปั้นใหม่เลย
อืม เขาทำสวยอย่างนี้ไหม
ทำสวยค่ะ
อืม
เขาเป็นช่างปั้นใหม่เลย ก็คือไม่เอาของใครเป็นเป็นเป็นของปู่เลยค่ะ
อืม เออโอเค
เป็นแบบ
ของแท้เนาะของแท้ของ
เป็นแบบของปู่ตาเลย
ค่ะ
สวยงามอืมได้
เอออันนี้เป็นแบบของปู่ตา เป็นบล็อกของปู่ตาเลย
อืม โอเคไม่มีใครทำเพียงเรียงแบบเนาะ
เป็นไอดอลของเจ้าของเลย
อืม
ค่ะ
ได้ได้เข้ามาคุยเลยแล้วพ่อจะมีรางวัลเอาตั้งที่เอาเงินไปให้เขาชิบเก้าบาทแล้วเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเห็นมากบาดมางามกระดอกกระเดือกเลยมันเป็นแต่เขาว่าอีนางนางมาเบิ่งชอยลูก
ค่ะ
ถ้าอ่อนบ้าง
อันซ่อนอยู่ค่ะปู่
เฮ็ดพึ่งบึ้งกูว่ามันเขาอ่อนบ่
เป็นตาฮักลูกว่า
อืมมันน่ารักเนาะอืมป้าดว่า
น่ารัก
กรอบ
มันเด็กในพานทอง
กรอบก็เลือกเอาสีขาวเพราะว่าจะสวยกว่า
เสียเอกเสียเอกเดี๋ยวหาตื้อความเดี๋ยวเงินกระเป๋าดูใช่เอากระเป๋ามาไม่เงินบาทจัดมามาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูใช้แบบเงินอันนี้เขาเอิ้นเงินบาท
ครับปู
หมายว่าแม่เงินดึง
สมุดบัญชีปู
เอางี้อืมเดี๋ยวพอเบิ่งเงินก่อน
อืม
วันทูทรีโฟไฟเอาไปติ๊ก
ติด
รีบลูกเหรอคะ
ได้ติ๊ก เออเอาติ๊กเหมือน
โอ้เดี๋ยวติด
สาธุ
ติ๊กคนที่ทำ
สาธุ
สาธุ
สาธุค่ะ
สาธุสาธ
น่าทำถูกใจพ่อ
ุ
อื
เก็บ
ม
ปู่พรุ่งนี้ลูกจะไม่ได้มานะคะ
เอาไปสิบเก้าบาท
ไปสิบเก้าบาท
ค่ะ
เก้า
โอเคไหมสิบเก้าบาทอืมให้ไปต่อทุนนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้อันนี้ที่ที่เป็นราคาช่างไว้ให้ปู่ดูก่อนนะคะ
อืม อืม โอเคนะอืม
ค่ะ
ปะท้าราคาทางถือเก่าว่ะโอ้ยบ่ได้หนักเลยค่ะอืม อืม ไม่ได้ยากเลยอืม
อันนี้เขาให้ราคาขั้นต่ำหนึ่งพันองค์เอ้ยหนึ่งร้อยองค์ก่อนนะปู่
อืม อืม อืม
แล้วก็เป็นราคาแบบค่ะ
อืม
ทีนี้เวลาเราไปคุยกับปั้นเขาจะให้เราดูเป็นระยะระยะว่าโอเคไหม
อืม
ช่างปั้นก็เป็นช่างปั้นของอุดรนี่แหละค่ะ
เออ เออ จะมาปั้นแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนทรงเครื่องทรงให้เป็นเฉพาะของปู่ค่ะ
มีเงินน้อย
เอาฐานใหญ่น้อย
ค่ะ
มันร่วมเราวิ่งนั่งดูฐานนั่นนะ
ครับ
เดี๋ยวกัน
ฐานหน่อยนะปู
ฐานไงได้อืม
จะเอาฐานแบบในแบบเลยค่ะ
อืมรวมหมดใช่ไหมค่าแบบ
ไม่พอ
อ่าค่ะ
เบิ่งก่อนแม่เบิ่งก่อน
นี่ แตงโม
ตกลงเลยทำสวยๆนะ
แยกบ่
ค่ะ เดี๋ยวจะคุยกับแม่หอมอีกทีหนึ่งค่ะ
เห็ดงามๆเห็ดงามๆฐานจะเห็ดหน่อยแล้วไม่ถึงงอยอืม
ค่ะ อันนี้คือเอาไว้ให้ดูเฉยๆค่ะ แต่ว่าแบบแบบฐานนี้ก็คือต้องคุยกับแม่หอมอีกที
อืม อืมงามงามมาเถอะคือกับของเธอ
จะเอาปุ่มใหญ่ ๆ ก็ได้ค่ะ
บ่ไงป่านนี่นะเอาเท่านี้นะเขาอยู่กับไงระดับผู้มานะอืมมันคือน่าเกลียดอืมเนาะ
ให้ลูกออกไปซื้อสิบเก้าเลยใช่ไหมปู่
อืมสิบเก้าคือเห็นไหมนี่แหละองค์จำลองของ อืมเนาะรู้ไหมอืม
ถามว่า ถามว่าจะมีบุญวาสนาไหม
เป็นองค์จำลองอืม
แล้วลูกจะมีบุญได้ได้เป็นคนเจ้าภาพสร้างตัวเล็กไหมคะ องค์องค์ลอย
องค์นี้เหรอองค์เล็กเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่คือถ้าอยากจะสร้าง
หนูอยากทำค่ะ
อืม เอามาถวายพ่อ อืม
ค่ะ
ได้ลูกได้เดี๋ยวพ่อจะให้สิบเก้าเนาะ
ค่ะ
อืม
ถ้าปู่ไม่ให้ทุนไม่ได้มี
ถ้าไม่ให้ทุนก็ไม่ได้อีนางบายผี
อืม จ้ะ
อายุเก้าสิบปีหรือยังหืม
เก้าสิบปีแล้ว
อีกสองสามวันเนี่ยค่ะ
ก็เอาไปตัว
อืมอีกสองสามมื้อ
เก้าสิบมั้ง
วันที่สองนี่แหละค่ะเก้าสิบยาย
เออก็เอาไปโรดนั่งบายถือเออกับวัดที่สองนั่นละอืมมือทำเล็กถือกินเก้าถือนั่นนะอืมจะบ่หงจักหนังหลายต่ออายุหายแล้วอืมเนาะ
เออ
ครับ
อืมงามเลยงามเลย
งามอยู่ปู
งามบ่อ่ะเอาไปจัดถือไปเด้อเออจะมาโง่ใช่พอนะอืม
จัดเก็บไปหม่องใดเนาะปูเนาะ
ไปตั้งไว้ใส่นอบาด
เออเอาไว้มองได้มันเอาไว้ได้นั่นละเอาไว้น้ำค่ามันก็ถึงบ่ถึงละ
ครับ
ไปตั้งไว้จังหัน
อืม อืม
เอามาปีก่อนครับ
ไปตั้งไว้หลังแท่น
อืม
เอามาปีก่อนครับเอามาไว้ก่อนครับ
มาสวยมางามมึงละของเธอ ไม่ใช่ของเทียมเรียนแบบถึงมา
เครื่องทรง
รู้ไหม
นั่นนะเอาขึ้นทั้งเทิง
เครื่องทรงลูกเขียนให้ใหม่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค่อยค่อยค่อยขึ้น
หันหน้าออก
รู้ไหมว่าอะไรเป็นอะไร
ค่อยขึ้นก็ได้ครับค่อย
อืม องค์เทพไทยคือว่า อืมเทวาอารักษ์ท้าวเวสสุวรรณโน
ทำไมแม่อีกอย่างหนึ่ง
ร่วม ท่านไปกุฏิอยู่บนเครื่องสวรรค์เด้อลูกเด้อ
ครับผม
เออมือร้ายภพร้ายพุ่มคือคนเฮาเกิดมากนั่นน่ะกลัวถึงมาเป็นผู้งานกลัวถึงมาเป็นผู้นี้กลัวถึงได้มาทางชาติทางโลกได้อืมไม่ใช่ธรรมดา รู้ไหมบารมีถึงเกิด
สาธุ
อืม
อันนี้นางใบสีทับบุญกับปู
เออมาลูกมาเออทุกอย่างนี้แห้งแล้วลูกเด้อพอต่ออายุหายจากเก่าถือแล้วลูกเด้อจะได้อยู่ดอกไม่ต้องน้อยใจนะลูกนะอืมพ่อจะให้อยู่พ่อจะให้
เก้าสิบนี่เจียวไว้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะปู
เก้าถือหนามันเข่ากับไว้ทั้งหนาทั้งหนาเก้าถือนั่นนะอืมมันเข่าพ่ออยากไว้ทั้งเครื่องมือว่าฐานเอาไว้ทั้งรางครับเป็นไงเนาะผู้เฒ่าจะไปคืนสูงแล้วมันถือ้ตกตาย
โอ มันขึ้นยากบ่ปู่
มันคือง่างเอาไว้ข้างล่างครับ
ครับสาธุสาธุปู่
เอาก็คือนั่งบ่ายถือ
ครับผม
จ้ะ
แล้วไปบืนคือน้ำเขาเถอะเอาไว้
ครับ
จ้ะ
ทั้งรางเด้อ
จ้ะสาธุ
ถูกจักว่าเจะของเขาว่าจะไปบืนเถอะอืม
สาธุสาธุปู่
สาธุสาธุปู
อืม มาลูกเนาะ
ครับ
เอาไว้ข้างล่างแล้วพอสิหายโชคแล้วลูกแล้ว
อันนี้นางคำพูสุทวา
โปรดภัยลูกหลานให้
อืม
นางคำพูสุทวาเพิ่นฝากมาทำบุญ
อยู่ข้างล่างล่ะปู่
เอออันนี้ฝากมาทำบุญร่วมบุญน้ำเขาได้ดีเหมือนก็ลูกเด้อการทำบุญไม่ได้ไปบีบบังคับใครให้มาทำเนาะ
จ้ะ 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 จ้ะ
เออ เขาสมัครใจฝากมาว่าแต่อ้าก็ได้บุญเพิ่มผู้เอามาน้ำเพิ่มผู้ฝากแล้วลูกเด้ออาจจะเริญจะเริ่มได้ทุกคนมาละอืมบ่มีหยังเออ
สาธุ
บาทหนึ่งนะถุงเนาะห้าร้อยเก้าสิบได้ครบนะลูกเนาะ
ค่ะ
ได้ห้าร้อยเก้าสิบพ่อให้ติบค่าลูกไปเลยสิบเก้าบาทเนาะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปซื้อมงคลสิบเก้าบาท โอเคเนาะ
ค่ะ
บอกเขาด้วยคนที่เขาทำมาเขาได้รางวัลสิบเก้านะลูกนะ อืม
ลูกนี่แหละค่ะ
อืมน่าแหละ
กับผู้นี้ผู้เขียน
ก็นี่แหละอีนางหลานี่ว่า
เออ
ผู้นี้ผู้เฮ็ด
มาเก่งขัดเนาะเนาะบอกด้วยนี่แหละอืมมาได้รางวัลรางวัลคนทำงานดี
อืม
คนทำงานดี เป็นที่แกบ้านแกเมืองแล้วลูกเด้อทำงานดีก็ต้องมีรางวัล
เพิ่นอยาก
แต่สำหรับคนที่ไม่ทำงานดี
เพิ่นอยาก
อืมจิตอกุศลมือแต่จะตกต่ำไปเรื่อยไปเรื่อย
ครับผม
เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยให้ลูกร้านได้ฝึกจิต ให้ฝึกจิตตัวเองแล้วลูกเด้อให้เป็นคนดีในสังคม
จ้ะ
เออให้หูจักเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ญาติโกโหติกาพี่น้องร่วมโลกน้ำกัน เออ เบิ่งแง่งกันไปแล้วลูกเด้ออย่าอิจฉาตาระวังกัน อืมคอยอยู่คอยกินอีกบ่น่าเกินรอกับกลับบ้านเก่าเมื่อชูผู้ชูคน
จ้ะ
เหลือแต่ความดีที่เฮาถางไว้อืมอิจฉาไปเฮ็ดหยังล่ะลูกหือ มือเฮากับมือเนาะแขนเฮากับมือขาเฮากับมือ
ครับ
ปากเฮากับมือตาเฮากับมือจมูกก็มือทุกสิ่งทุกอย่างเขาให้มามือหมดเพียงแต่สมองของคนจะคิดได้ไม่ได้ การกระทำมันก็เกิดจากจิตนะลูกนะ เกิดจากจิต อืมมันจะเป็นความคิดขึ้นมาในเมื่อเฮาคิดดีทำดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้น จงถามมาขี้กันไปแล้วลูกเด้อ
ครับ
แมันอิจฉากันไป กระต่ายคือเก่าอืม ดีกระต่ายชั่วกระต่ายเฮาอยากเอาความดีดีกว่าได้ลูกอืม
ปู่ ปู่ อีอีนางอีนางอ้อยนี่เพิ่นอยากเป็นเจ้าภาพสร้างเพิ่นสิมีบุญวาสนาสร้างให้ปู่บ่
อืม อืม นางอ้อยบ่
เอ้ย
นั่งถุงผ้านะ
อืม
นางถุงผ้าน่ะ
เอาอีนางถุงผ้านางบ่โอ้
นางคงคา
เออ
ก็ว่าจังข้างได้พอหูจักได้อีนางถุงผ้าได้
นั่นล่ะชื่ออีนางอ้อย
เออหูจักได้อีนางถุงผ้ากันยังว่า
อืม
น้องยังมาเถียงพออยู่กันยังว่าอีนางถุงผ้าถุงเงินถุงทองถึงมีวาสนาบ่มีที่ได้เฮ็ดจังที่ให้พอบ่กับคนมีวาสนาตัวจังได้เฮ็ดครับจ้าโอเค
จ้ะ โอเค
อืม
นั่งถุง
จังขัน
นั่งถุงเงินถุงทองบ่ปู
เออนั่งถุงเงินถุงทองเฮ็ดผ้ามาให้พอแล้วก็เฮ็ดถุงเงินถุงทองมาแกะบ้านแกะเมืองเขาบ่ได้เสียจักบาทได้นี่
ครับ ให้ตามชื่อนี่ละปูไปซื้อมวนครับผม ครับผม
พ่อบ่ได้เสียเงินได้
เอาบารมีปูเนาะ
พ่อนักเลงคือหยังนี่ช่างได้โลดหยังว่า
ครับผม
บ่ได้เสียจักบาทเสียแค่สิบเก้าบาท
โอ้เสียสิบเก้าบาท
ว่าหันพ่อก็เสียสิบเก้าเลยล่ะ
ครับ
ที่เสียไปนอนหยังให้ไปต่อ ให้เอากำไรมาถางบุญ
โอ
อืม
้
จะได้ช่างเท้าเวชสุวรรณรุ่นประธานโชคลาภมาเร็วๆนี้ มหาเศรษฐีผอมได้
เอาลอต
ครับผม
ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
เอาลอตเตอรี่ที่ลูกหยิบไว้มันมีบ่ล่ะพ่อ
มีข้ามันออกมานะมีรู้
อืม
เอ้า
อืมอ๋ออีพอจะบอกไปประหยัดหัวหลายว่าค่ะ
อืม
คันมันออกมือโลดอืมคันมันมีเก่าศูนย์กับมือโลดอืมคันมันมีเก่าสองกับมือคือกันอืมเก้าสองกับแมงเด้อบาทสีเอ้ย
จ้ะ
มีรางวัล
โอ้มีรางวัลเก้าสองมีรางวัลบ่ปู
มีรางวัลถือว่าพอบอกบอกบอกแล้วเก้าศูนย์ห้าเก้าสองมีให้อาญาอยู่ยังบอกบอกอยู่ไป
ปู่ พรุ่งนี้ลูกบ่ได้มาเอาลอตเตอรี่นำปู่เลยเด้อค่ะ
เอาจ้าที่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนับไปก็เลิกว่า
โอ้คือสิคือสิพิเศษแต่เนาะมื้อนี้เนาะพิเศษแต่เนาะ
ให้ ให้อีนางสมพรมาบ่ใหายเนาะว่าค่ะว่าถึงเวลาเนาะอีนางสมพรเนาะอันนี้เขามาถึงเวลาที่
ครับ บ่ถึงเวลา ครับโอ้ย
คนอีหยังมาถึงเวลาก็ได้
โอ้ปูติดคารมบัดนั่งถุงเงินถุงทองแล้วบัด
เอาไปนี่หลัง นี่เอาไป
มื้ออื่นสิบ่ได้มาเอานำปู่
เออเออมาสองคนอืมหาอีนางถุงเงินถุงทองเอาไป
ค่ะ
นางบ่ายสีเอาไป
สาธุ
อืมบ่ได้มานะมูมันบอก
ค่ะ
อันนี้มันถีบอืมให้บักเสียเองครับไป
ปู
อืมห้ามเอาน้ำเขาอีกเรื่องมืออื่นอืมเออ
ครับ
ได้แล้วได้เลยยืมก็อยากได้คือกันเอาจังคือยืมเอา
ครับ โอ้ยสาธุสาธุปู
เอาจังคือยืมก็คือว่าว่าได้คือนอน
สาธุ
ไอ้ยิ้มก็ได้เลยไอ้ยิ้ม
สาธุ
อายืมอ่ะทิ้งจังไรก็ได้จังทันไรยืมอืม
โอ้ย สาธุ สาธุปู
อันนี้เอาอีนักแต่งโมชิดเท่านี้แหละเอาไป้อืม
โอ ครับ
สาธุปู่
อ่ะอีนั่งหนักหน่อยอยู่ไหนเนาะ
อันนี้เฮ็ดทำบุญน้ำแม่หอมนี่เพิ่นสิได้ออกง่ายว่า
ของอีนั่งหนักหน่อยหาบ่คือหายากจะคือได้บ่เนาะบ่
เพิ่นออกซะก่อนบ่ แม่สิทำบุญกับแม่หอม
อ่ะเอาไปสุดท้ายว่าว่าของอีนั่งหนักหน่อยบ่คือบ้านเขาดอก
อ้าว
อืม
บัดนี้
เออว่าคือบ้านเขาดอกคือเด็กว่าคือถือคักแน่เนาะอีนั่งหนักหรอกอืมบ่คือบ้านบ่คือเมืองเขาอืม
อ่า
เนาะเอาแค่นั้นล่ะ
จ้ะ
อืมลืมจากหัวหยังเราจะถุงเก่าว่าลืม
เอาพวกหัวใจ
หืมหัวเฮ็ดหยังคือว่าได้คือบักเสียอีกเก่าถุงมันบ่
โอ้ สาธุ สาธุปู
อืมหาอีนั่งนางมาตกไก่มาได้เก่าหนึง
โอ้
คักแน่เนาะอืม
หนักหน่อยเลยตกใจว่าปูน
เก้าหนึ่ง
อันที่เฮ็ดรูปทั้งหมดนี่ก็เป็นเลขมงคลจากปู่เองแม่
อ
เออมีแต่
หนึ่งเก้า
ืม
เลขมงคลหมดแล้ว
หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าศูนย์
เลขมงคล หนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับเนาะ
อืม
ครับผม
น่ะมีแต่ของดีได้
ครับ
อืม
มันบ่มีแนวขี่ราจักมือได้เว้าอยู่เลยมีแต่ของดีๆ
ครับ
อืมอาคือได้โชคได้ราบทมได้มาเฮ็ดมาถางมาลูกเนาะ
ส
ค่ะ
ทางบ่ายคือโอ้จังมันเก่งจังมันดีอืม
าธุ
ครับ
เอาได้เอามาเรื่อยๆพร้อมทั้งภาพเนาะลูกเนาะภาพจำลองขององค์เทพท่าน
จ้ะ
พร้อมกับถุงเงินถุงทองห้าร้อยเก้าสิบองค์เทพอืม บูชา เนาะ
จ้ะ
เอามาพอก็เลยให้เขาบูชาที่เก้าบาท
ครับผม
มันจะเป็นสิริมงคลสำหรับของอีว่างหลาเนาะลูกเนาะอ่ะเอาจะเริ่มแล้วลูกเด้อเมื่อแดกแม่บ่บาท
ค่ะ
ครับผม
สาธุสาธุปูครับ
อ่าให้มีโชคมีราบมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลน้องขอให้ทองไหลเข้ามายาวๆแล้วลูกเด้อจะเริ่มจะเริ่มลูก
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุปู
ไม่หอมเบิ่งเบิ่งถูกเจ้าของ
อันนี้
ไปหอมเบิ่งยังล่ะ
อันนี้ทำบุญกับแม่หอมเด้อ
ปูอันนู้นนะปูปูแล้วปูจะเอาได้ศูนย์เก้า
ค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะ
จะเห็นเลข
สำหรับคลิปนี้โชคหมานร่ำรวยสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ
นะ
ศูนย์เก้า
เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้เท่าไหร่
ยิงบ่ได้.